We've conquered all of Europe. We're never gonna stop. From Paris down to Turkey, we've won the fucking lot. Bob Paisley and Bill
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์ราคาฟุตบอลกับเฮียฮอนะครับวันนี้ก็วันเสาร์ที่ 3 ตุลานะครับวันนี้ก็วันหยุดนะคืนนี้ก็บอลค่อนข้างจะเยอะนะครับถือว่าเยอะเลยนะครับบอลกันมีทุกลีกเลยนะ มีทุกลีกเลยนะครับคืนนี้เราจะอยู่ที่บอลคู่เอเวอร์ตันนะครับกับไบรตันนะเวลา 21 นาฬิกานะครับเวลา 3 ทุ่มนะก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราก่อนนะครับใครที่กำลังมองหาเว็บที่มั่นคงปลอดภัยไม่โกงไม่เกรียนนะกดลิงก์ด้านล่างก็มาสมัครได้เลยนะครับสมัครฟรีแค่เติมทุนเข้ามาเล่นเท่านั้นนะ พร้อมเข้ากลุ่ม VIP ที่เราแจกทีเด็ดบอลทั้งวันทั้งคืนนะครับถ้ามีบอลแข่งนะมาครับเรามาเข้าเรื่องกันนะครับคืนนี้เวลา3 ทุ่มนะครับเอเวอร์ตันนะครับจะเจอกับไบรตันนะก็ต้องบอกว่าเอเวอร์ตันนะครับโหดมากนะครับช่วงหลังนะครับฟอร์มโหดมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูตารางคะแนนของคู่นี้ก่อนนะครับ คู่นี้นะครับเอเวอร์ตันนะครับแข่งมา3เกมนะครับชนะ3นะครับไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะรวด3เกมเลยนะมีอยู่9แต้มนะครับตอนนี้ก็เป็นจ่าฝูงร่วมกับลิเวอร์พูลแล้วก็เลสเตอร์ซิตี้นะครับ ส่วนไบรตันนะครับแข่งไป3นะครับชนะ1นะครับแล้วก็แพ้ไป2นะตอนนี้มีอยู่แค่3แต้มนะครับก็รั้งอันดับที่12ของตารางไว้นะก็ต้องบอกว่าไบรตันนะครับฟอร์มสวนทางกับเอเวอร์ตันโดยสิ้นเชิงเลยนะเดี๋ยวเราไปดูสถิติ5เกมล่าสุดของคู่นี้ที่เจอกันจากทุกถ้วยทุกรายการนะครับ มาครับสถิติ5เกมล่าสุดนะครับ ต้องบอกว่าคู่นี้บ้านใครบ้านมันนะครับบ้านใครบ้านมันนะครับดูจากสถิติแล้วนะ ดูจากสถิติแล้วนะครับเอเวอร์ตันนะครับชนะ3นะครับแล้วก็แพ้ไป2นะครับไบรตันนะครับชนะได้แค่2เกมนะครับ5เกมล่าสุดที่เจอกันนะครับเอเวอร์ตันชนะไป3แล้วก็ไบรตันชนะไป2นะครับชนะในบ้านหมดเลยนะครับไม่มีใครออกไปเยือนและชนะมาเลยนะส่วนสกอร์สูงแรกนะครับ5เกมล่าสุดนะ ก็บินสกอร์สูงแรกก็แตกไป3นะครับแล้วก็ตาย2นะครับส่วนสกอร์สูงในเกมนะครับก็แตกไป2นะครับแล้วก็ตาย3นะ เดี๋ยวเราไปดู5เกมล่าสุดของทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างเอเวอร์ตันกันนะเอเวอร์ตัน5เกมล่าสุดก็ต้องบอกว่าฟอร์มโหดนะครับตั้งแต่ เปิดฤดูกาลมานะครับเสริมนักเตะมาตัวท็อปๆทั้งนั้นนะครับเพิ่มบอกว่าเอเวอร์ตันนะครับปีนี้น่าจะเอาจริงนะครับ ถึงจะไม่ได้ลุ้นแชมป์แต่ก็ สามารถรั้งจ่าฝูงได้นะครับก็5เกมล่าสุดเอเวอร์ตันชนะรวดนะครับแล้วก็ ไม่แพ้ใครเลยนะครับเกมล่าสุดก็เจอเวสต์แฮมนะครับชนะไป4-1นะครับต้องบอกว่ายิงกันมันมากนะครับ5ลูกเลยนะ ส่วนสกอร์สูง ครึ่งแรกของเอเวอร์ตันนะครับ5เกมล่าสุดนะบินสูงครึ่งแรกนะครับก็แตกหมดนะครับไม่เสียสักบินเดียวเลยนะแล้วก็บินสกอร์สูงเต็มเกมก็แตกหมดนะครับไม่เสียเลยนะ ต่อกันด้วย 5 เกมล่าสุดของไบรตันนะครับ5เกมล่าสุดของไบรตันต้องบอกว่าแพ้ไป2นะครับชนะ3นะครับโดยเฉพาะ2เกมล่าสุดนะเจอทีมใหญ่ทั้งคู่นะครับเจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะครับก็เจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด2เกมติดเลยนะครับก็บอกว่าแพ้ไป 3-0 แล้วก็3-2นะครับบอกว่าค่อนข้างจะเพลี่ยงพล้ำอยู่พอสมควรนะครับสำหรับไบรตันนะ เดี๋ยวเราไปดูราคาที่เปิดมาคืนนี้ครับ ราคาที่เปิดมาคืนนี้กลายเป็นเอเวอร์ตันนะครับต่อครึ่งควบลูกนะครับแล้วก็น้ำ98นะครับส่วนไบรตันน้ำ89นะครับถ้าเป็นราคานี้นะครับน้ำแดงแบบนี้ค่อนข้างจะเสี่ยงนะครับเฮียไม่ แนะนำเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเฮียจะขอไปที่ราคาครึ่งลูกน้ำ78นะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าดูราคาน้ำ78นะเฮียมองว่ากดได้สบายนะครับเพราะฉะนั้นนะ ทีเด็ดคืนนี้นะครับเฮียขอไปฝั่งเอเวอร์ตันนะครับที่ครึ่งลูกน้ำ78นะแล้วก็สกอร์สูงในเกมนะครับต้องลุ้นนะครับเพราะว่าคู่นี้เวลาเจอกันยิงกันไม่ค่อยเยอะนะแต่ว่าฟอร์มหลังๆนะครับเอเวอร์ตันยิงเยอะนะครับก็มาที่2ลูกครึ่งนะครับแล้วก็2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะเฮียมองว่ากดได้สบายเลยนะครับ ส่วนสกอร์สูงแรกนะครับเปิดมาที่1ลูกแล้วก็1ลูกควบ1ลูกครึ่งนะครับแล้วก็ครึ่งควบลูกนะครับก็ต้องบอกว่าเปิดมาค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวนะแต่ว่าเฮียก็ขอกดนะครับเฮียก็กดที่สกอร์สูง1ลูกนะครับเฮียมองว่าครึ่งแรกน่าจะมีสกอร์นะครับแล้วก็ครึ่งควบลูกนะครับสรุปนะครับบอลเต็งคืนนี้นะเฮียขออยู่ฝั่งเอเวอร์ตันนะครับแล้วก็สกอร์สูงเต็มเกมนะครับ2ลูกครึ่งนะแล้วก็สกอร์สูงครึ่งแรกนะครับ1ลูกแล้วก็ครึ่งควบลูกนะเฮียมองว่ากดได้สบายนะครับ ขอให้พรุ่งนี้นะครับทุกคนตื่นมารับทรัพย์กันเลยนะรับทรัพย์กันทั่วหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะครับขอบคุณครับ